สวัสดีครับ ผมประกาศิต ทิตารามครับ เป็น CEO and Founder ของแพลตฟอร์ม WellX นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสร้างแรงจูงใจให้กับการทำงานครับ แล้วก็ยังเป็นผู้บริหารของทิตารามกรุ๊ปครับ ซึ่งให้บริการ เอช อาร์ Service มา ยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ ในหลักสูตร Scaler ในหลายหลายหลายรุ่นที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เราเรียนกันมาถึงรุ่นที่ หก แล้วนะครับ เรียกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมี character ที่น่าสนใจทั้งหมดเลย แต่ว่าในรุ่น หก เนี่ยมันได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ถ้าคุณเคยย้อนกลับไปสมัยมัธยมที่คุณรู้จักกับเพื่อนๆ โดยที่คุณไม่เคยได้รู้เลยว่าที่ครอบครัวเขาเป็นยังไงที่บ้านเขาเป็นยังไง ในรุ่น หก เนี่ยเราได้บรรยากาศแบบนั้นเลย คือทุกคนเข้ามารู้จักกันเป็นเพื่อนกันโดยที่ไม่ได้สนใจเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีอาชีพการงานอะไรยังไงบ้าง หรือมีฐานะในสังคมอะไรยังไงบ้าง ทุกคนเข้ามาแล้วก็เป็นเพื่อนกันอย่างจริงใจจริง ๆ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นบรรยากาศที่อาจจะหาไม่ได้ในในหลักสูตรที่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยจะได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ได้มีความรู้สึกแบบนี้อีกครับผม สำหรับ Scaler รุ่นที่ เจ็ด นะครับ เรากำลังจะมีเปิดในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของหลักสูตร Tomorrow Scaler เนี่ยจะอยู่ที่การบุกถ้ำมังกร แล้วก็ Guest Speaker ที่ในแต่ละรุ่นตั้งแต่ หก รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่มีการจัดซ้ำกันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่สนใจแล้วอยากจะเข้ามาร่วมในหลักสูตร Tomorrow Scaler แล้วก็มาเป็น Tomorrow Family ด้วยกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีมันมีเสน่ห์ของการเข้ามาเรียนรู้ในการแชร์ประสบการณ์ของ ธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจะสร้างโอกาสแล้วก็สร้างแนวคิดในการที่เราจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเราเอง แล้วก็ต่อยอดทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยได้สเกลไปนะครับ อีกทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนด้วยกันเนี่ยก็จะได้ใช้ connection แล้วก็ได้ใช้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีศักยภาพที่จะเติบโตออกไปนอกประเทศนะครับ เรียกว่าถูกตามคอนเซปต์ของหลักสูตร Tomorrow Scaler เลยที่เรียกว่า Beyond Beyond Frontier Conquer It นะครับ ซึ่งเราทีมงานของ Director เอง แล้วก็ทีมงานของหลักสูตรเองเนี่ยพร้อมจะผลักดันให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถสเกลธุรกิจออกไปได้ทั่วโลกครับ